5 ข้อถ้าทำ5ข้อนี้ได้แบมว่าจะทำหน้าที่พิธีกรได้ดีเลยทีเดียวโดนรับน้องตั้งแต่วันแรกเลยเว้ยกวาง ส่วนผมครับแบม ปีติภัทร คูตระกูล
ฮอย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้เราทำอะไรกวาง
อืม วันนี้คือ
ตื่นวันนี้ทำอะไรกวาง
แบมจะไปเป็นพิธีกรข่าว3สีนะคะ
คุยกับใครวะ คุยกับแม่
แน่ได้ด้านนี้แน่ได้ด้านนี้
ซื้อแถวนี้อ่ะ ได้ด้านนี้ก็เลยถึงแม้ว่านั่งซ้ายก็จะตั้งอย่างนี้ นี่คือบทบาทใหม่ของแบมที่แบบแบมตื่นเต้นมากจริงตื่นเต้นกับทุกบทบาทเลยนะเอาจริงแต่ว่านี่ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่จะได้ทำหลายๆคนก็คงเห็นแล้วแหละว่าแบมได้เป็นพิธีกรข่าวรายการข่าว3สีทางช่อง3นะฮะซึ่งเดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่าเหตุผลที่ต้องมาเปิดที่บ้านเนี่ยเพราะว่า
อ่ะเบื้องหลัง เบื้องหลัง
เบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้
ใช่
เหตุผลที่ต้องเปิดที่บ้านนะเพราะว่าเขาจะได้เห็นหน้าเราหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องใส่แมสตลอด
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลังตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมตัวการแต่งหน้าการเปลี่ยนชุดนะฮะแล้วก็ถ่ายจริงด้วยรอดู
ใครถ่าย
จ้า ลุย ถึงแล้ว ตึกมาลีนนท์นะฮะมาลีนนท์ทาวเวอร์
ไหนยืนเทียบกับณเดชน์ดิ อย่าดีกว่า
ได้มาแล้วนะฮะสคริปต์อันนี้เป็น rundown รายการข่าว3สีก็จะส่งมาให้แบบนี้ประมาณเนี่ย2 โมงกว่าๆแต่ก็แล้วแต่นะวันนั้นถ้ามีข่าวร้อนมากๆก็อาจจะมีการอัปเดตเคยโดนรับน้องตั้งแต่วันแรกเลยเว้ยกวางมาถึงปุ๊บโอเคเตรียมตัวอ่านเร็วมากเตรียมตัวเร็วมากฟึบพี่แบมอันนี้ถอดทิ้งไม่ใช้ ซ้อมไปตั้งนานเตรียมตัวไปแล้วเขียนมาตั้งเยอะอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันเพราะว่าเวลามีจำกัด30นาทีเขาก็ต้องคำนวณว่าข่าวไหนร้อนข่าวไหนควรจะเสียบช่วงไหนเหมาะสมงั้นเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็มาดูนะแบมอยากจะแชร์เคล็ดลับที่แบมบอกเลยว่าที่ถ้าทำแล้วเนี่ยเป็นพิธีกรที่แบบสุดยอดแน่นอน
อืม
ระหว่างนี้เตรียมตัวก่อน ดีให้เลยอีกรอบ
สวัสดีค่ะ
กวางเดี๋ยววันนี้ถ่าย YouTube นิดนึงครับ
อ๋อได้เลยได้เลย
นั่งกับพี่เป็นแหวนนะครับวันนี
หรอหลังจากเราเจอกันเทปแรกแล้วก็ไม่ได้เจอครั้งเดียว
้ ครั้งเดียวเองใช่ไหม รอดู
รอดูรอดูนะคะ
ได้เดี๋ยวเมาส์ต่อ
ได้เลยเดี๋ยวบอกกันต่อ
ให้ไปเตรียมตัวก่อน โอเคแล้วก็อีกคนหนึ่งวันนี้ก็คือพี่ลูกนะฮะหรือว่าพี่ลูกแก้วจะบอกว่าทำคนเดียวก็ท้าทายอย่างหนึ่ง ทำ3คนก็ท้าทายอีกอย่างมันท้าทายกันคนละจุดนะ3คนมันดีในจุดที่ว่าเราแบบรับส่งกันได้เนี่ยสมมติแบบทำ YouTube กับกวางอะก็จะแบบเฮ้ตึงโป๊ะอะไรรับส่งกันได้ถูกปะนี่คือข้อดีข้อง่ายของการทำมากกว่า1คนถ้าคนเดียวมันต้องแบบโฮทุกอย่างเองหมดเลยอะ
อืม คนเดียวเป็นไงไหนลองคนเดียวดิ
คนเดียวมันก็แบบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะฮะ แต่ว่าความท้าทายก็คือบางทีพูดทับกัน พูดซ้อนกัน ไม่รู้จังหวะของกันและกัน ยิ่งถ้าใหม่ด้วยกันใหม่ในที่นี้อาจจะแบบไม่อาจจะมีประสบการณ์มาแต่ว่าเพิ่งเคยได้เจอกัน เทคนิคส่วนตัวแบบนะ ได้สคริปต์มาไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์หรือข่าวครั้งแรกเลยนะ วางปากกาเลยครับ ยังไม่ใช้
หลับ
ทำสมาธิไม่ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ 5 ข้อที่ถ้าใครเป็นพิธีกรแล้วถ้าทำ5ข้อนี้ได้แบมว่าจะทำหน้าที่พิธีกรได้ดีเลยทีเดียวทั้งหมดทั้งมวลฮะ
หล่อ ขาว ตี๋ หุ่นดี แซ่บ ห้าข้อนี้มีกันหรือเปล่า
เนี่ย มีแต่แบมที่มีไงมันเป็นซะอย่างนี้
แบมก็ไม่มี
มัน 5 ข้อเดี๋ยวเราไปกันทีละข้ออธิบายให้ได้ฟังแล้วถ้าใครอยากเป็นพิธีกรหรือชอบเกี่ยวกับเรื่องของการ present ลองเอาไปปรับใช้ดูแบมว่าใช้ได้กับทุกรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศหรือจะเป็นบนเวทีหรือหน้าชั้นก็ได้ลองดูนะครับ step แรกนะได้สคริปต์มาแล้วแบมยังไม่เขียนเลยแบมอ่านให้ครบก่อนทำความเข้าใจให้เต็มที่ถ้าอันไหนไม่เข้าใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมทำความเข้าใจและอย่าลืมต้องอินไปกับมันด้วยนะเพราะมันจะออกมาทางสายตาให้มันแบบประกายเลยให้มันแบบเรารู้เรื่องนี้ ให้มันได้ feeling นั้นเลยอันนี้ข้อแรกครับข้อที่2ข้อนี้ก็สำคัญมากหลังจากที่เราทำความเข้าใจแล้วเราเริ่มอินกับมันละ ได้เวลาเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดก็คือเก็บ key message นะฮะ key message ก็คือเป็นเหมือนแบบข้อความสำคัญใจความสำคัญซึ่งข่าวเนี่ยง่ายและง่ายในมุมที่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันเข้าภาพ ลองนึกถ้าเป็นอีเวนต์อะทุกคนเห็นหน้าแบมอยู่ตลอดเวลาแม่นมันจะต้องแม่นกว่าหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีช็อตเข้าภาพอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าสมมติเห็นหน้าแบมปุ๊บ
หยิบอ่านได้
แล้วก็จะเราก็ก้มดูข้อมูลเพื่อความแม่นยำและถูกถ้วนได้ ที่บอกว่า key message คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังดูอันนี้ข่าวนี้คือและสำหรับใครที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมประโยคแรกที่สำคัญคือลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้แล้วโดยกรมอนามัยได้ออกมาให้ข้อมูลถึงวิธีการ7ข้อ วงกลมนี่คือ key message ของประโยคนี้ที่เราจะต้องจำ เราก็นึกภาพตามทีนี้เราเห็นภาพเราเข้าใจแล้วนึกภาพตามนี่สำคัญมากนะครับ มาถึงข่าวต่อไปนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้แล้วลงทะเบียนเพื่อรอรับวัคซีนรอฉีดวัคซีนโควิด -19 เตรียมตัวเองให้พร้อมเลยนะฮะทางกรมอนามัยได้ออกมาแล้วถึง7วิธีการเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครับไปดู7ข้อนี้กัน ใช่ไหมนี่แหละกับการที่อ่านและเข้าใจเดี๋ยวรอดูหน้าจอเลยนะดูว่าจะมองกล้องแบบคมๆหรือเปล่านี่รอดูเดี๋ยวจะซ้อมให้ดี คือแบมเป็นคนที่ภาษาไทยไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็กๆนะ งั้นจะเตรียมตัวมากกว่าคนอื่น ไม่มีประโยคไหนที่แบมไม่ผ่านตาก่อน ให้มันมีจังหวะจากโคนที่มันถูกต้อง ให้มันดูเหมือนเรา มันเหมือนเราไม่ได้อ่านอะตัดภาพไปแล้วสมมติเป็นภาพอย่างอื่นละ 2 วันก่อนแล้วหลังจากฉีดวัคซีนนะครับ ให้งดออกกำลังกาย หรือว่ายกน้ำหนัก แล้วก็ต้องนอนหลับให้เพียงพอด้วย มันก็ดูเหมือนเล่า ไม่ได้ดูเหมือนแบบอ่านซะทีเดียว เพราะว่ามีโทน มี dynamic มีสูงต่ำขึ้นลงดังเบา ใส่มันเข้าไป บางทีเราอาจจะต้องขีดด้วยว่าอันไหนเน้น อันไหนอะไรเงี้ยนะครับ ไปชั้น 11 กันนะฮะ เดี๋ยวไปดูหน้าเน็ต
กางเกงไม่ต้องใส่เหรอคะ อ๋อมันนั่งครึ่งตัวใช่ไหม
นี่ไงใส่อยู่นั่งแค่ครึ่งตัวนะฮะ
อธิบายหน่อยค่ะว่าจอนี้เอาไว้ทำไมคะ
เอาไว้ดูละครครับ หลักๆแล้วนะ คือสมมติดูสคริปต์แล้วแบบ
วันนี้ก็ปิดรายการเพียงเท่านี้นะคะ
อยากจะพักจัง ก็มาดูละคร <laughs> อันนี้เป็นจอมอนิเตอร์ที่เราสามารถดูตัวเราได้ มันก็จะขึ้นว่าตัดเข้าภาพยัง
อืม
อันนี้สำคัญ มันจะมีบางข่าวที่ตัดเข้าภาพหรือตัดเข้าเสียง เราไปชมคลิปนี้กันครับ อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
พอตัดปุ๊บก็จะรู้แล้วว่า ตอนนี้กำลัง on air แบบตัดอยู่ เขาจะบอกเหลือ 5 วิสุดท้าย
แล้วหูที่ใส่เอาไว้ทำไม
อ๋อ หูที่ใส่ ear monitor คือเพื่อให้ทีมเนี่ยสื่อสารกับเราได้ว่า
อืม
เฮ้ย
ว่า
ขอข่าวนี้ขอกระชับหน่อย ต้องออกเบรกภายใน 30 วิ หรือ เอ้ยขอ
แล้วเรารู้เรื่องเหรอเพราะเรากำลังพูดอยู่แล้วเขาก็พูดสวนเข้ามา
เน้นเรื่องนี้ มันจะตีกัน มันจะตีกัน นี่บางก็ขอทีมเหมือนกันว่า ไม่ได้ใส่นะ
อ้าวเธอไม่ใส่แล้วเธอจะฟังเขายังไง
ไม่ ก็เป็น
ให้เขายกป้ายเอา
สื่อสารเอาใช่ ก็สามารถแบบ
อ๋อ
ทีนี้เราไปต่อกับอีกเรื่องนึง
เปลี่ยนสีเป็นคน
เมื่อกี้ที่บอก เรื่องที่3 แบมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเหมือนกัน คือ know where to look know where to look ก็คือต้องรู้ว่าจะต้องมองอะไร ก้มลงมามองตรงไหน ซึ่งเกิดจากการซ้อมนะครับ เพราะว่าแบมก็จะต้องรู้ว่า แบมพูดว่าเนี่ยนะ เรื่องใหญ่วันนี้เลย การฉีดวัคซีนโควิด-19 ตัดเข้าภาพ พอตัดเข้าภาพปุ๊บ แบมรู้เลยว่าแบมต้องมาเริ่มตรงนี้ ซึ่งพอเป็นคนเขียนเองเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า อ่ะ ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปาง มันจะทำให้เราเหลือบลงมาเนี่ยได้แป๊บเดียวแล้วก็รู้เลย งั้นรู้ว่าจะต้องมองอะไรต่อ step ไหนต่อไป เพราะว่าหลายๆครั้งเราอาจจะตื่นเต้น แล้วแบบ อะไรต่อ blank ก็มี ผ่านมาหมดแล้ว <laughs> ทุกคนต้องเคยเจอแบบงั้นเรื่องนี้ know where to look รู้ว่าอยู่ตรงไหนของสคริปต์นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องติดตัว ก่อนเข้าข่าวนะครับ อยู่ MCR Master Control Room นะครับ ก็ มันจะมีพวกภาพที่ตัดเข้าเสียงบทสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ก็ถ้ามีเวลามาดูก่อน จะได้รู้ว่าส่งอะไรรับอะไรอะไรประมาณนี้ เข้าไปดูกัน เรียบร้อยครับ ดูแล้วคร่าวๆ
นี่ขึ้นมาดูทุกรอบปะ
ขึ้นมาดู2รอบแล้ว
ทำมา20รอบ
ผ่านมา3รอบ
อ๋อ
ส่วนผมครับแบม ปีติภัทร คูตระกูล
เป็นไงคะ
ก็โดยรวมจริงๆดีแหละ แต่ว่าอีก 2 ข้อไม่ลืมต้องมาอัปเดตกันก็คือข้อที่ 4 เนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะยุคนี้ที่ใส่แมสครับ พูดให้ชัดยิ่งยุคนี้ <laughs> ต้องใส่แมสเขาไม่เห็นรูปปากเรางั้นก็จะต้องชัดเข้าไว้เนอะสุดท้ายข้อที่ 5 สำคัญไม่ว่าจะงานไหนก็ตามที่ทุกอย่างที่เป็นทักษะ หรือว่า skill ทักษะพัฒนากันได้ พัฒนาได้ด้วยการ ซ้อมนี่ practice makes perfect นะฮะ
3 3 3 3 3 3 3 3 3
ซ้อมยิ่งเยอะยิ่งดี ซ้อมให้คล่องที่สุดในเวลาที่จำกัดนั้น ข้อดีของการที่แบมได้ทำอีเวนต์หรือทำรายการสดเนี่ยนะมันต้องเริ่มเวลานี้มันต้องเริ่ม4 โมงพร้อมไม่พร้อม พร้อมมากพร้อมน้อยก็ต้องลุย ก็ได้เห็นแล้วกับเบื้องหลังการทำข่าว 3 สีเนอะก็ลองไปปรับใช้กันดูเนอะเจอกันใหม่ EP หน้าฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้เห็นกวางเท่าไหร่เลย EP นี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ EP นี้เป็นทริคดีๆของการเป็นพิธีกรของแบมนะคะ
บาย
บาย